คือคักแท้
อืม
อื
อืม
มบ่แม็กใส่เบิ่งกันนะ
แดงเลือดนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลครับผม
อืมเอาไม่เข้านึ่งพี่น้อง
พุ่นน่ะ
อืม อีกอันเนี่ยมา
อืม
อืมเนื้อเสือร้องไห้พี่น้อง ปลาแก้มตุยๆเลย
บ้านแซ่บเบี้ย
อืม อืม แจ่วคักขนาด อืมผักเขาพี่น้อง สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบางป่ายสู้ขู่สู้คนครับผม
มาช็อตเด็ดวันนี้อีกแล้วจ้าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้ ยเสือพี่น้องเอ้ยเสือห้องไห้พี่น้องครับผมมันบักพร้าวดึงๆเลยครับผม
อุ้ยมันคือแดงดีแท้
โอ้ยคักๆเลยเหรอ พูดนะ
ปาดเลือดยังหึมๆ
โอ้ยมากับเจลเฮาคือเก่าพี่น้องพังนางอ่างหญ้าเฮาเต็มเลยที่เลยพี่น้องมื้อนี้
ช่วงนี้แน่นๆเนื้อจ้าโปรตีนขาดพี่น้องมา
พูดนะ
โอ้ยการเสียเวลา
ตอนนี้พี่น้องเอ้ยคักเลยครับมันบักพร้าวพูดนะ
เอาสาวมาเจอตอน ตอนใหญ่ๆนี่ก่อนเนาะชิมแบบก็บอกชิมอันใหญ่ๆนี่เนาะ
โอ้ยพูดนะ
นะ
นี่กินหลายมันยำได้บ่สาวอ๋อม
ครบเกิง
คือคักแท้
อืม
อื
อืม
มบ่แม็กใส่เบิ่งกันนะ
แดงเลือดนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลครับผม
อืมเอาไม่เข้านึ่งพี่น้อง
พูดนะ
อืม อีกอันเนี่ยมา
อืม
อืมเนื้อเสือร้องไห้พี่น้อง ปลาแก้มตุยๆเลย
บ้านแซ่บเบี้ย
อืม อืม แจ่วคักขนาด อืมผักเขาพี่น้อง อืม เลิศ
แดงจังครึ่งเลยครับผมเบิ่งนะ
อืม
เอาเอาไปย่างพี่น้องย่างหอมๆเลย
พันต้นหอม
ย่างข้าวเดียวเลยครับผม อืม อยากไปพอให้มัน
อืม
พอให้มันเกรียมๆนั่นแหละ เกรียมข้างนอก
มากาเสะพี่น้อง เอามากาเสะเสียร้องไห้ เพิ่นกินกันจังใดของเขา
โอ้ย ใช้คำเขายังไงใช่แล้ว เอาครับนี่เพื่อพี่น้องครับผม
โอ้ยกระซอยตอนใหญ่แท้
โอ้ยคักๆเลยเนาะ คำตาสวดด้วยพี่น้องเลย
สุดยอดพี่น้องฮอพักก็บ่แพ้กันเจ้ามา
อื ม
เอ้า
อ
อืมื
ม
อืม เข้ากัน อืมปั่นข้าวเหนียวเนาะ
อืม
ใส่เป็นคำก่อนนะ
อืม แบบช้ำๆเลยพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง
อืม
ขออนุญาตเด้อ
อืม
อาจจะใหญ่เกินหน้าเกินตาไปหน่อย
เอาคำตาสวยแล้วเหรอ
อืม
ว่าแม่ง
อืมกับล้ำแทบบ่ได้พี่น้อง
มันแซ่บเนาะ อืม
อืม อืม
ข้าวอือ มึงตอน
ค่ะค่ะ
สี่คนร้อยครับผม
มันบักเผาไหม อร่อยเนาะ กินแล้วติดใจพี่น้อง
อืม
อืมข้าวเหนียว เหรออ๋อ
อืม
ทิชชู่จังหน่อยก่อน <laughs> อืม ตอนนี้เพื่อบ้าแม่ถอกไง อืมอร่อยมากพี่น้อง ใส่ข้าวหนึ่ง
อืม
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 อืม อืม
คุณดีครับ
อืม ฟ้าตอนนี้ไหม เป้า หอมแดง
ปานวาซาบิพู้นแหล้ว
โอ้ กำลังจะพูดเหมือนกัน อ๋อ รายการพี่น้อง ใบไม่ต้องเอาออกเลย อืมครับ
สดๆเลยเนาะ
อืม ช่วยเหลือความอร่อยพี่น้อง ต้นหอม โอมากาเสะ
ปลาตัว
โอมากาเสะพุ่นว่ะ
พันอะไรวะสอม
ไม่ใช่แล้ว
โอ้
มันสิเฮีย
อืม
อืมซ้ำๆ
บุระ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสอม
อือหือ
เฮ็ดคักแท้ โอ้
ข้าวเหนียว
ว่าแม่
โอ้
ใช่เหรอ
จุ่มหลายแท้ขมนั่นน่ะ
นี่ละมันแซ่บ อืม
อร่อยมาก ละลายในปาก
อืม
หอมแดง อร่อยมาก ชิ้นนี้น่ากลัว
อืม เหลือมันคักอ่ะ
ขึ้นจมูก แนมข้าวเหนียวพี่น้อง
หอมมันคือขึ้นดีป่ะ อืม หอม
อือหือ
เอิ้นหอมยังไงหอม หอมแข็งหน่อยป่ะ
จะหอมแขกก็ไม่แขกนะมันลูกเล็ก
แต่ว่าสุดยอดนะ
ก็ไม่แดงแต่ขึ้น
ขึ้นขนาด
อืมซอยกาดฮะ อืม
มะละยังบ่ทอดเนาะ
วาซาบิ
โอ้ยตอนบัก อันนี้ห้าร้อยห้าร้อยคนมึนนี่
ป๋า
อื
อร่อยมาก
ม
หยุดบ่ได้พี่น้องมันแซ่บ
อืม
รายการต่อไปพี่น้อง บาดมันมะพร้าวไหม เนื้อที่แทรกมันมะพร้าวแบบอร่อยมากพี่น้อง อือหือ
อืม
อายา อืม
อืม
โอ้
สุดๆเขา
ตอนนาๆจังสีแล้วแซ่บอือหือ
อืม
อือหือมาขึ้น
เตะลงโกเลย
ดีดขึ้นดีดขึ้นแท้
ยำบ่แหละเตะลงโกอย่างเดียว
ดีคุ้ม อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆโอนอื่นปุ๊บ
มันบ่หยาบเลย
ไม่อยาก
อืม
ยังตอนไง อืม บังสิเหรอคักๆเลยเหรอพี่น้องเบิ่ง
โอ้เผ็ด
เพชรอย่าง
มักพริกบุ
อืม เอาเพชรได้หรอเพชรกันนะ
ผักแซ่บ อืม
ตอนนี้ตอนเอา
โอ้ย สาวว่ามื้อนี้ ค่ะขนาดกินเบิดเลยพี่น้องเอาคนละตอนมาเนี่ย
อืม
ปาดเบิดก็กินบ่เบิดพี่น้อง อือหือ
อืม
มันบักเผา
อืมยังตอนนึงเนาะ
อืม โอ้เผ็ดบักพริก
เฮ้ยพริกอะไรนะ
พริกเขียวกินเบิดอะพี่น้อง
ว่าแม่คือว่าเผ็ดปะ
เผ็ดเป็นบางหน่วยบ่
อืม
<laughs> ใส่ผักเนี่ย โอมากาเสะอีกสักคำด้วยพี่น้อง
อืม
อือ
อ๋อ
มันบ่อยู่
อ๋อ
สันดองๆพี่น้องเลย อืม อืม แจ่มมาก นัว
อืม อ๋อ ทำไม่ได้
มันบักเผาแตกในปากนัวนัวพี่น้อง
ไปบ่ทอม
ตรงนี้ไหม โอ้อิ่มเลยพี่น้องเลย
อืม
ตำบักง่าย อร่อย ถูกใจพี่น้อง
อืม เชื่อเลย ขึ้นหมูย่างครับ
เพราะฉะนั้นหัวหอมต้องเข้าละ
ถึงนวดเลย
เพชรแบบเนี้ย
เอาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องก็เป็นกำลังใจครับผมทั้งนั้นเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ว่าแม่คว้ากินเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าที่ไม่ให้กันเสมอมาเนาะเจ้าเนาะ
ครับผม มื้อหนังมื้อไม่มานั่งกินนั่งมาแม็กเสาไหมครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ